รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางกับลีลาที่เป็นตัวคุณ ลีลาเฉพาะตัว ดูแลกันและกัน แตกต่างไม่เหมือนใครพบกับลีลาของเขาทั้งสอง ใน ลีลาฮอลิเดย์ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ Elite Holiday ดูแลกันและกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
เราอยู่กับลีลาฮอลิเดย์ครับวันนี้คุณนิรุตมาเที่ยวกับผมอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่
ตามที่เราสัญญาท่านผู้ชมไว้ว่าคุณเอ๋ณัฐพงษ์จะพาผมและท่านผู้ชมไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราจะออกเดินทางจากกรุงปารีสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟของกรุงปารีสหรือชานชาลา
ใช่ชุมทางรถไฟใหญ่เลยฮะ
แล้วเรากำลังจะขึ้นขบวนนี้เลย
ที จี วี ครับคุณผู้ชมครับ นั่ง ที จี วี ทะยานสู่โลซานฮะสวิตเซอร์แลนด์ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ
ไม่ถึงสามชั่วโมงหรือสามสามชั่วโมงโดยประมาณ
ไม่ถึงทางเป็นคนใจร้อนฮะอยากไปสวิตเร็วๆปุ๊บเดียวเปิดมาเป็นฝรั่งเศสแล้วไปสวิตกันเลย
อืม เราต้องเดินไปอีกไกลนะ
อีกสักประมาณกลางๆ
โบกี้เราโบกี้ที่สิบหก
สิบหกป่ะ
งั้นพาท่านผู้ชมไป
เชิญ เชิญครับ สำหรับการเดินทางบนรถไฟที่จะข้ามเมืองข้ามทวีป ที จี วี นี่เป็นการเดินทางที่สำคัญนะเพราะว่า เร็ว ข้ามประเทศเร็วแล้วก็มีแค่สองชั้นนะฮะไม่เหมือนว่าเรามีถึงสามชั้น
เนี่ยเราก็เริ่มเห็นทุ่ง
ทุ่งหญ้า
ไม่ใช่ทุ่งหญ้า
ทุ่งอะไรครับ
ถ้าบ้านเราเราเรานั่งไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นนาข้าว
อันนี้เป็น
นี่ก็นาข้าวเหมือนกันแต่เป็นข้าวสาลี
ข้าว ข้าวสาลีซึ่งบ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มีรับบ้านเราเอ่อมอมี
มอ
ข้าวมอเรามีแต่ข้าวสาลีเราไม่มีปลูกที่บ้านเรา
รถไฟ ที จี วี พาผมมาถึงเมืองโลซานตอนมืดพอดี คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ และพรุ่งนี้เช้าผมจะพาไปชมความสวยงามของโลซานกันครับ โลซานเป็นเมืองที่สงบแต่มีเสน่ห์มากแห่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยภูมิประเทศที่สวยงามท่ามกลางทะเลสาบเจนีวา เราได้ยินชื่อเสียงเมืองนี้มานานแล้ว เพราะเป็นเมืองที่ประทับของสมเด็จย่าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่ทรงพระเยาว์ครับ
สวยมากอากาศสดชื่นมาก
อากาศดีไหมฮะ
ดีมากๆเลย
นี่คือ Lake เจนีวาครับก็คือแต่ว่าเราอยู่ใน
เลคเจนีวา
ใช่ตะลูอยู่ในโลซานฮะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโลซานนะคุณผู้ชมฮะ
เมืองนี้มีความสำคัญอะไรต่อประเทศไทย
เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
ท่านเคยศึกษาอยู่ที่นี่แล้วก็สมเด็จย่าเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหมคุณนิรุตเล่าได้ดีกว่าผมมาเรื่องอย่างเงี้ยผมว่าใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สมเด็จพระพี่นางแล้วก็พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
ครับ
ได้ ได้ตามสมเด็จย่ามาประทับอยู่ที่เมืองนี้แล้วก็ได้ทรงศึกษาอยู่ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าหลังจากนั้นณเวลานี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่มีศาลาเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ครับคุณผู้ชม
ได้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว
ในวโรกาส ครองราชย์ครบหกสิบปีครับนะฮะแล้วก็ฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยระหว่างไทยกับสวิตเซอร์แลนด์เจ็ดสิบห้าปี
อะไรที่เห็นเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะเป็นอะไรสักนิดหนึ่งเห็นก็ชื่นใจไงไม่ว่า
ครับ ครับ ชื่นใจเห็นแล้วก็ชื่นใจ
อยู่ใน อีกซีกหนึ่งของโลกอะที่ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอนเรามากๆแล้ว
แล้วก็
เรามาเห็นอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านเนี่ยมันมันอดที่จะชื่นใจ อดที่จะภูมิใจในความเป็นชาติไทย เสียไม่ได้นะ
Golden Pass
คือผ่านด้วยสีทอง
เป็นรถไฟที่ผมเล่าให้คุณนิรุตฟังว่าจะพาคุณนิรุตไปเที่ยว ความสวยของมันคือเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักไปดูด้านบนกัน มันเป็น panoramic panorama view เลยฮะคุณนิรุตสวยมาก
อืมอื ม
ปลายทางแล้วคือเมืองจีสตัดฮะเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมเชิญครับ
อยากขึ้นไปแล้วอืม
Golden Pastel Panoramic จะพาเรานั่งจากมองเทรอ วิ่งเลียบตามไหล่เขาริมทะเลสาบเจนีวา ก่อนจะลอดอุโมงค์ไต่ระดับความสูงข้ามช่วงเขากองเดอชะมอง ถึงจุดหมายต่อไปของเราคือเมืองจีสตัดครับ จีสตัดหรือกึสตาร์ดเมืองที่ว่ากันว่าเหล่าบรรดาเศรษฐีต่างเดินทางมาพักผ่อนกันในช่วงวันหยุด เนื่องจากเป็นพื้นที่ slope หรือลาด เหมาะกับการเล่นสกีและปั่นจักรยานเป็นอย่างมาก และยังเป็นเมืองยอดฮิตที่จัดกิจกรรมพิเศษพิเศษ ทั้งเทศกาลเพลง กีฬา และปาร์ตี้ระดับชาติ โดยที่กลางหมู่บ้านที่นี่จะเรียงรายไปด้วยร้านค้าแบรนด์เนม และร้านนาฬิกาแบรนด์ดังของสวิส เย็นนี้เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันจนค่ำก่อนจะเข้าพักเพื่อเตรียมตัวสู่ชุงฟาวยอพรุ่งนี้กันครับ
เมืองนี้น่าอยู่มาก คนสวิสคนที่นี่
สะดวกนะ
ชวนบอกว่าอยู่ที่นี่ เปิดบ้านไม่ได้เลย อยู่แล้วไม่เครียดอยู่แล้วสงบสุข เพราะว่ามันมันปลอดภัย
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง
กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
อาชีพคนทำแมกกาซีนอย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ